คือตัวผมเองนี่ ถ้าพูดตรงๆแล้วเราผมเป็นคนที่มุ่งมั่น อะไรที่เราลงมือทำเนี่ยมันมันคือเป็นงานของเราที่ที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมต้องการทำตัวให้เป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นหลังรุ่นน้อง ให้เขาเป็นแบบอย่างเวลาเราเราไม่อยู่แล้วเขาจะได้จำเราไว้แล้วเอาเอามาใช้ต่อในในทีมประมาณนี้อยากให้เอาเป็นตัวอยากให้อยากให้เป็นตัวอย่างกับน้องๆรุ่นหลัง
หนูขออนุญาตดูอย่างหนึ่งค่ะ คือมือ มือ พี่หวัดเป็นไงบ้างคะฝึกซ้อมเพราะว่ายิ่งหมายถึงแบบ อะไรนะตอนปั่นใช่ไหมคะ
ครับ
มันต้องใช้ พละกำลังใช้มือในการบังคับแล้วว่าความเร็วด้วยอ่ะมันด้านไปเลยไหมพี่
ด้าน เนี่ยปูดปูดหมดเลย
หนูขออนุญาต เกิดจากอะไรอ่ะคือแบบไปเกี่ยวไปเนี่ย
อืมฮึ
ก็บางทีเราเราใส่ถุงมือมันพองมันพองก็เป็นแผลพอเป็นแผลมันก็จะด้านมันจะ
ค่ะ
เสียดสีอะเนาะ
ใช่
อ๋อคือซ้อมซ้อมแบบซ้ำๆ
ใช่
เราใช้มือและแขนหากินเลี้ยงชีพ
เดิมๆ อืม ความสำเร็จที่เกิดขึ้นตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาถ้าให้มองภาพรวมทั้งหมดพี่หวัดมองยังไงคะ
มันก็ประสบความสำเร็จผ่านร้อนผ่านหนาว
อืม
ผ่านสังเวียน
อืม อ่าฮะ
มาเยอะแยะมากมายไม่รู้ยังงงตัวเองเลยทำไปได้ยังไงอะไร
อืมอยากขอบคุณอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
ผ่าน ก็หลักๆเลยก็เนี่ยเป็นครอบครัว นะครับขอบคุณโค้ช ที่
อืม
แนะนำเราถ้าไม่งั้นผมก็ ถ้าไม่ได้เจอโค้ชในวันนั้นเราก็
คงไม่มีวันนี้เนาะ
คงไม่มีวันนี้เขาก็ภูมิใจในตัวเองผมก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาได้ไกลถึงขนาดนี้